สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่ะเราก็ได้สั่งอ้อยมาลงแล้วนะคะนี่ จากคะแนนที่เราไลฟ์สดขายผลไม้เนาะเราก็ได้สั่งอ้อยนะคะ มาไว้ให้กับน้องช้างแล้วนะคะ วันนี้พ่อควานก็ เก็บ อ้อยนะคะเนาะ ตัวที่ อ่าเป็นยอดที่มันหักนะคะเนาะพ่อควานจะเอาไปให้อ่ะพี่สิริมงคลนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะคะ นี่นะคะมาถึงพี่มงคลแล้วนะคะ อันนี้อ้อยตัวนี้มันจะเป็นเศษตัวที่มันหักเนาะอ่ารถขายอ้อยเขาก็โยนลงไว้ให้นะคะ เราก็เอาตัวเศษนะคะ มาให้น้องช้างกินก่อนนะคะเนาะ อ่า กินอ่า พอน้ำย่อยไปก่อนนะคะเนาะ อ่าตัวที่เป็นมัดนะคะ เราก็จะเอามา ทีหลังนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บมูลนะคะ พี่สิริมงคล นะคะ เพราะว่าวันนี้น้องปาล์มอ่าไปช่วยนะคะ คุณแม่ตากข้าวนะคะเนาะ ไปช่วยคุณแม่ตากข้าวนะคะ ก็เลยมาเก็บมูลพี่สิริมงคลนะคะ ดูพี่สิริมงคลนะคะ กินอ้อยนะคะหนู เสียงดังมากเลยนะ เสียงเคี้ยว มาเก็บรอนะคะ ระหว่าง น้องปาล์มนะคะอ่ากลับบ้านนะคะ พี่พลายงามก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ คุณลุงนะคะเป็น คนเก็บมูลนะคะ พี่พลายงามวันนี้นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ นี่นะคะ โอ้ เสียงกัดอ้อยหักอ้อยอย่างดังเลยนะคะนี่ เก็บหอบไปด้วยเก็บหอบไปด้วย เก็บหอบไปด้วย <laughs> นะคะ ขนมเคี่ยวเสน่ห์นะคะ นี่ อ่านี่นะคะเราก็มาดูพ่อใหญ่ กับแม่กำไรนะจูจีกันนะคะเนี่ย แม่กำไรนะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะนี่โอ้วันนี้ลมก็ แรงด้วยนะคะนี่ นี่นะคะโอ้แม่กำไรกวักใหญ่เลยนะคะ พ่อใหญ่ก็ยังนิ่งๆอยู่นะคะนี่ พ่อใหญ่นี่ยังไม่สนใจแม่กำไรเลยนะคะนี่ อ้าวแม่กำไรกวักแล้วเขาไม่มองตอนนี้กัดมือนะคะนี่กัดมือนะคะ งอนหรือเปล่าเนาะแม่กำไรนะคะกัดมือ อ้าวมาแล้วได้ผลนะคะในวิธีนี้นะคะกัดมือพ่อใหญ่ก็จะหันมาเลย อ่ะจุ๊บแก้มหนึ่งทีนะคะเนาะ เออดูนะคะเนาะ ลูบคลำหน้าเขาแก้มเขาใหญ่เลยนะคะแม่กำไร อ่า แบบน่ารักน่ารักนะคะนี่ เอามืดเมื่อกี้นะคะอันนี้สว่างแล้ว โอ้มองเห็นได้ชัดเลยนะคะ เออกัดมืออีกแล้ว เอานะคะนี่ไปจับไปล้วงเขาใหญ่เลยนะคะแม่กำไร อ่า จูจีจูจีนะคะ พ่อใหญ่ของเรานี่ก็นิ่งๆนะคะเนาะ เช้าจุ๊บหน้าจุ๊บหลังนะคะดึงกวักแล้วกวักอีกก็ยังนิ่งๆนะคะพ่อใหญ่นะคะ แม่อ้วนเรานี่บุกอย่างเดียวนะคะแม่อ้วนนะคะ <laughs> ดูความพยายามของแม่กำไรนะ กวักให้เขามาอ่า คุยด้วยนะคะเล่นด้วยแต่เขาก็ไม่สนใจนะคะหนูก็หันไปทางนู้นนะ แม่กำไรก็เริ่มนิ่งแล้ว เอาอีกแล้วนะคะนน อ่ะมารอบนี้พ่อใหญ่หันก้นให้เลยนะคะนน เพราะว่าแม่กำไรนะคะเราก็ อ่าล้วงบ่อยนะคะเนาะ ดูนะคะเนาะ โอ้ไปหยอกกับยักษ์น้อยแทนนะคะตอนนี้ ยักษ์ก็อยากหยอกกับคุณพ่อเหมือนกันนะคะยักษ์โน่น โอ้โอ้เรายักษ์เล่นใหญ่เลยนะคะนน เฮ้ยยกขาใส่ด้วย แม่กำไรยืนกัดมืออีกแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่า กวักเรียกพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ก็ไม่หันนะคะตอนนี้ยืนกัดมือนะคะนน ตาเลือดตนแม่กำไรเนาะ กวักแล้วไม่หันนะคะนน กัดมือนะคะให้เขารีบหันมา ดูความน่ารักของน้องช้างนะคะ ดูรอบนี้นะคะว่าเขาจะสนใจเราไหม <laughs> ผู้สาวนี้ผู้สาวนี้อ่า จีบหนุ่มนะคะนี่สาวกำไรนะคะ แม่กำไรจีบผู้บ่าวนะคะ ดู อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มาพ่อใหญ่มาให้จุ๊บให้กอดหน่อยมาแล้วดู จับใหญ่เลยลูบใหญ่เลยนะคะแม่กำไร เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยพ่อใหญ่เข้ามาใกล้ๆหน่อย เออจูจีกันแล้วนะคะตอนนี้อุ้ยจะแก้มค่อยแล้วนะ <laughs> มีการหันหน้าหนีด้วยนะคะแม่กำไร เขินอายๆนะคะแต่ก็บุกอย่างเดียวนะคะแม่กำไรเนี่ยบุกจีบผู้บ่าว เอาเอาเอาดึงเขาแล้วเอาดึงเขาแล้ว เขาไม่มาดึงเขาใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี้เราก็มาดู อ่า ช้างจีบกันนะคะนี่ โน่นยักษ์น้อย ยักษ์น้อยก็อยากเล่นกับคุณพ่อเหมือนกันนะคะ หนูยักษ์น้อย ยักษ์น้อยก็ อ่า ล้วงๆเหมือนกันนะคะ ยักษ์น้อยอยากเล่นกับคุณพ่อเหมือนกันนะคะ โน่นกวักแล้ว กวักคุณพ่อแล้ว จับโดนหางไหมเนาะ ดูแม่กำไร พ่อใหญ่ ตอนนี้พ่อใหญ่งงนะคะ ว่าจะคุยกับใครดี จะคุยกับแม่กำไรหรือจะคุยกับ อ่า ยักษ์น้อยนะคะ ตอนนี้ ยังมีการงงๆนะคะ หันหน้าหันหลัง <laughs> โน่น โอ้ยยักษ์ก็กวักใหญ่เลยนะคะ แม่กำไรก็คุยเก่งนะคะ โน่นโน่น แม่กำไรนี่จีบเก่งนะคะ
บอง
โน่น ยักษ์น้อยก็ดึงหลัง คุณ อ่า แม่กำไรก็ล้วงข้างหน้านะคะเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าจะคุยกับใครดีเนาะ <laughs> แม่กำไรก็คุยเก่ง ยักษ์น้อยก็อยากจะหยอกนะคะหนู พ่อใหญ่บอกว่าปวดหัวจังเลยวันนี้ <laughs> อ่ะ โน่นนะคะเนาะ แม่กำไรนี่ดึงเขาใหญ่เลยนะคะ แม่กำไร คุยเก่งจีบเก่งนะคะ นี่บุกเก่งด้วยนะคะ แม่กำไรนู่น นู่น นู่น ดูแม่กำไรของเรานะคะเนาะ โอ้ เก่งมากเลยนะคะ แม่กำไร นะ พ่อใหญ่ก็ยังลังเล <laughs> คุยกับสาวหน่อยพ่อใหญ่เอ้ยเนาะ สาว สาวจะงอนเอานะเนี่ย อ่า จุ๊บแก้มหนึ่งที โอ้ ดูนะเนาะ อ่ะ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อ่ะ จุ๊บ โน่นนะคะเนาะ โอ้โห ช้างจีบกัน โอ้ย นี่แน่ อย่าจุ๊บบ่อยหลาย <laughs> เอาให้จับหน่อยมาเลย จับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ